กันนั่นละ
เป็นการบั่นทอนทั้งปัญญาหนึ่งการเล่นการพนัน เป็นเหตุให้มีการโกงเกิดขึ้น นะ เป็นเหตุให้เสียทรัพย์ บ่ว่า แต่ก็เป็นเหตุให้บ่พยายามหาทรัพย์ใหม่ขึ้นมาเพิ่มแต่ว่าเขาเข้าใจว่าเขาว่าหา ทรัพย์ใหม่ขึ้นมาเพิ่มได้แล้วนะ ผู้แพ้ก็ก่อเวรภัยผู้ชนะก็เย่อหยิ่ง หกอย่างหมดเด้อ ถ้ามันมีจังสั่น เบิดบ้านจังซี่ ผู้ใดสิเฮ็ดนาให้กินเนาะ <laughs> ลี้เล่นลักเล่นได้ล่ะบ่ได้เปิดเผยไหม เป็นเหตุให้เสียทรัพย์นั่นนะบัดสุดท้ายมา ฉิบหายเมื่อภายหลังแม่นความเพิ่นเบิดโลดมีผู้ใดมีล่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นสิว่าให้ไปหาค้าขายบ่แนวมันรวย ค้าขาย ยังก็เท่านั้นแหละมันเป็นแค่เรื่องเว้าซื่อๆดอกยังก็ดี เว้ากันไปความนั้นความนี้ เป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งบ่ให้เห็นธรรมซื่อๆดอกแนวมื้อนี้ อีเตี้ยมันไปจั่งใดนั่นหลายมื้อเด้บ่มา มันอยู่ลาติ มันเศร้าแล้วติ
นอนค่ะ
<laughs> มันว่า
ไม่อยากนอน
ฮะ
ไม่อยากนอน
บ่เห็นแล้วเลยจากเศร้าบ่
ยังไม่เศร้าเลย
บ่เห็นคือหมู่ดอกเศร้า <laughs> พอดีเต็มทั้งหน้าผู้ชายมาพอดีเกี่ยวเจ้า มาทั้งหน้า
นี่เคยอะไรขนาดนี้ หลอกไอ้
เกี่ยวกัน
อันนี้ได้นับมือเลย เดี๋ยว
มึงอย่า
ใครจะดอกก็สิเป็นเทวดาท้าวทอง
เอาไปมาเขียวเขียวลงมาว่า ต่ำล้างมากแล้วลงมาเลยปิดเหมือนเขา
อืมยังบ่ได้ เป็นตัวมือดำปื้อๆเห็น
อยู่คอยโพด
อืม เจ็บสิตายมึงยังว่าคอยอยู่
เลยดำหนึ่งเนาะ
หรือสิเฮาสิเฮ็ดแท็งน้ำก่อน ใบหม้องหันโลดบ่ ก็สูบเอาอันนั้นมาใส่ไว้ แล้วจั่งปล่อยเป็นประปาเนาะ สูบอันน้อยๆนั่นแหละเบิดมื้อก็ได้อยู่นะ สูบมื้อนั้นมื้อนี้ขึ้นก็เต็มเองจั่งปล่อยเป็นขึ้นน้ำประปาไป หด เดินสายอ้อมวัดไปบัด เฮ็ดแท่งเป็นจัก 2-3 เมตรเอาละบ่ต้องเอาสูงคักดอก เขาก็บ่หาน้ำให้เฮาเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ้าว่ายากแล้วหนีโลดนั่นล่ะ นั่นน่ะผู้ใดว่ามีอาชีพหยังก็มีแต่อาชีพความเห็นแก่ตัวเท่านั้น บ่ว่าสิเป็นครูบ่ว่าสิเป็นนักการเมืองบ่ว่าสิเป็นสสสจอิหยังก็แล้วแต่เถอะ ห่วงแต่สิทธิประโยชน์ส่วนตัว บ่ว่าสิเป็นตำรวจบ่ว่าสิเป็นทหาร ห่วงหาสิทธิแต่ส่วนตัวเด้คนสิมาทำส่วนรวมนี่หายากเลยสิบอกให้ ยาก แต่ว่าอยากไปเป็นนั่นเป็นนี่เข้าไปนั่นจ้างเอาเด้ลงทุน เป็นการค้าเด้นั่นบ่ บัดโฆษณาว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชนว่าเด้ สู้เณรน้อยก็บ่ได้ <laughs> สู้เณรก็บ่ได้เด้อสิบอกให้นั่นเขายังประโยชน์สาธารณะคัก บ่ได้เศษเสี้ยวเณรน้อยอีหลีเด้อล่ะ เป็นการรักษาธรรมรักษาวัดรักษาพระไตรปิฎกรักษาถาวรวัตถุ ไว้ให้ผู้คนมีปัญญามาเอา นะ ตัวเพิ่นเองเพิ่นก็ได้ ภูมิปัญญาในหันคือกันเด้บัดนี้บ่แม่นว่า แม่น สิบ่บรรลุหยังก็สร้างแต่ว่าเป็นปัจจัยในภายภาคหน้าคือเก่ามันถึงมีอานิสงส์แต่ก็บินภิกษุ ปลาปากเน่านั่นน่ะ แล้วก็ยังมีอานิสงส์ของเราอยู่เด้นี่ก็บ่ได้ไกลเด้ เราเองก็สิพ้นคือกัน บ่คือเทวทัต มันเราหลงในลาภในยศของเราซื่อๆดอกกบินภิกษุ บอกแปลงสิบ่รู้จักเนาะมันบ่ได้ศึกษานำกันเนาะ แม่นบ่
ไม่เลยไม่ หนังสือใหม่ พ่อใหญ่ขอได้9,000
ปิดซะไฟอันนั้นบัดนี้ ปิดไฟหลอดนั้นซะ แมงสิมา หลอดนี้ดีได้บ่มีแมงเนาะ
ครับ
บ่เอิ้นโอ้ยจักแมงยังขาวอากลากเต็มพระอยู่ กบิลภิกษุ เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าพุทธกัสสปะ <coughs> ภิกษุน้องกับอ้ายผู้อ้ายนั่น บวชนำกันบวชพร้อมกันนั่นแหละผู้อ้ายว่า อายุหลายแล้วบ่อาจสามารถทรงจำธรรมวินัยอิหยังได้บ่อาจสามารถทรงจำ พุทธพจน์คำสอนพระพุทธเจ้าได้ก็เลยขอเอาเฉพาะ เรียนกรรมฐานคือแค่กรรมฐานห้า ผู้เป็นอาจารย์ก็สอนกรรมฐานให้ เพิ่นก็เข้าป่าไปฝึกหัดปฏิบัติของเพิ่นเดินจงกรมนั่งสมาธิมีอยู่ส่ำนั้นเฮ็ดไปเพิ่นก็บรรลุอรหันต์ ผู้น้องนั่นกบินนะผู้น้อง ที่นี่มีความทรงจำดี ไปอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็สามารถจำได้ สามารถจำได้ก็สามารถเทศได้บอกอันนั้นนี่ได้หลายลาภสักการะก็เกิดขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น หลงเจ้าของที่ว่าเจ้าของเป็นผู้รู้ธรรมว่าเจ้าของเป็นผู้มีธรรม บางที่ก็กล่าวธรรมบิดเบือนคำสอนจากแท้จริงมาแล้วก็กล่าวเพื่อให้เกิดลาภสักการะมีการกล่าวกระทบกระทั่ง เหตุของ ธรรมกถึกทั้งหานะทำลายธรรมกถึกทั้งหาเบิด บิดเบียนคำสอนเพื่อให้เกิดลาภสักการะกับตนเองกล่าวเสียดสีบุคคลผู้อื่นพร้อม เป็นเหตุแห่งการแตกแยกพร้อมเด้ มื้อนี้ อันใดพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ก็บิดเบียนออกไปจักน้อย จังซี่ อันใดที่ว่าบางอย่างที่บ่เป็นพุทธพจน์คำบอกพุทธเจ้า ก็กล่าวตู้ว่าเป็นคำบอกพระพุทธเจ้า พุทธองค์ย่อมแสดงอย่างนี้ก็ว่า ลาภสักการะเกิดขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น บัดนี้ก็ไปหาโต้วาทีกับพระป่า พระป่าเพิ่นบ่อีหยังนี่เพิ่นเบิ่งแต่ใจเพิ่นเพิ่นละแต่กิเลสเพิ่นเด้เพิ่นบ่สนเด้อันแนวอื่นๆนั่น เพิ่นที่จริงเขาเจ้าบ่อยากเถียงเขาเจ้าหนีบ่สน ก็เย่อหยิ่งจองหองเกิดขึ้นมาก กล่าวตู่ใส่ร้ายพระป่าว่าพระป่าบ่ดีแนวนั้นแนวนี้มีเบิดละบาดนี่ แบบเดียวกันกับซุมื้อนี่ล่ะ กล่าวธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้าบิดเบือนเพื่อให้เกิดลาภสักการะ บางที่ก็เว้าว่าท่านจังซี่จังซี่ซึ่งพระพุทธเจ้าบ่ได้เว้า สิได้อานิสงส์แบบนี้ เขาก็มาทานนำ เพื่อให้เกิดลาภสักการะกับเจ้าของ บัดสุดท้ายตายไปที่ไปลงนรกอยู่ในมหาเวจี แต่ว่าด้วยบุญที่เพิ่นเป็นผู้รักษาวัดวาอารามไว้อยู่ ได้จังซี่ ช่วงพักคำว่าพักยกนรกเด้เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เลยเกิดเป็นปลาทอง เป็นปลาทอง มาเกิดในสมัยพุทธเจ้านะ ก็ได้เกิดเป็นปลาทอง พวกชาวประมงจับมาได้ก็เลยเห็นว่าปลานี่คือเป็นแปลกๆก็เลยเอาไป เล่ขายนั่นแหละ เล่ขาย พระราชาเหลียวเห็นเลยรู้สึกว่า ปลานี่คือแปลกแท้แน่มีเหตุอิหยังนอเอาไปถามพระพุทธเจ้าเบิ่งกันหน้าก็เลยไป ก็เอาปลานั่นแหละไป พุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นรู้จักแล้ว ก็เลย <coughs> ไปแล้วก็สิอยู่ประมาณ5 โมงนี่แหละ พวกกษัตริย์พวกพราหมณ์พวกหยังเขามาฟังธรรมแม้กระทั่งภิกษุคือกัน พระเจ้าเลยว่าเราจะให้ปลานี่พูด ปลาก็เบา เพิ่นก็เลยถาม ดูก่อนกบินเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นชื่อเก่า แต่ว่าปลานั่นเวลามันอ้าปากขึ้นปากเหม็นทั่วเมืองราชคฤห์เลยว่าธรรมดาเลยปากมันสิเหม็นไปทั่วเมืองเลย เมื่อมาถึงพระเจ้าเพิ่นเลยระงับไว้ซื่อๆพระเจ้าระงับบ่ให้มันเหม็นซื่อๆเด้เพิ่นว่าเฮาสิให้ปลานี่เว้าเด้อนะ เพิ่นก็เลยว่าดูก่อนกบินพี่ชายของเธอไปไหน บอกพี่ชายอันของเกล้ากระหม่อมไปนิพพานแล้ว แล้วเธอทำไมยังอยู่ที่นี่ บอกเกล้ากระหม่อมเรียนพุทธวจนะจบแล้ว มีการบิดเบือน กล่าวตูใส่ร้ายพุทธเจ้าหมายถึงว่าพลิกแพลงคำสอนอันใดพุทธเจ้าบ่ได้สอนก็บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละ เป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลายเข้าใจผิดและ อุบาสกอุบาสิกาเข้าใจผิด แล้วก็ กล่าว ใส่ร้ายพระธุดงค์ พระพี่ชายที่เป็นอรหันต์พร้อม ว่าพระป่ามันสิฮู้จักหยังมันสิเทศน์ที่สอนพวกเจ้าได้บ่มันบ่ได้เรียนคือข่อยนี่บอกไปจังซี่ แล้วแม่มารดาของเธอไปไหน ผู้นั้นก็เอาลาภสักการะคือกันบางทีก็แม่บอกวางศีลห้าตอนนั้นเฮาบ่มีอันนี้บ่มีอันนี้เด้หาวิธีมาหามาเด้อลูกเด้อบ่มีปัญหาดอกแม่เอ้ยว่า กับน้องสาว แม่กับน้องสาวร่วมกัน กับพระอันนี้แหละ <coughs> บิดเบือนคำสอน กล่าวตู่ใส่ร้ายพระธุดงค์พระป่า ตายไปก็ลงนรก ที่นี่ครับ ก็เว้าโดยความจริงออกมาเบิดแล้วสมัยผมบวชเท่านั้นเท่านี้พรรษาก็ไปสมัยตะกี้คนอายุยืนเด้อายุ 40,000 ปีคนตะกี้ สมัยของพระพุทธกัสสปะคนอายุ 40,000 ปี ก็ถามว่าเธอบวชจักพรรษา ในระหว่างผม ก็บวชนั้นระหว่างกลางอายุแล้วแหละ บวชได้ 5,000 พรรษา 5,000 พรรษา พระพี่ชายเธอไปไหนพี่ชายบอกไปนิพพานแล้ว แล้วแถวนี้เธอสิไปไสซั่นแค้นอึกขึ้นในหัวใจเอาหัวฟาดใส่กับขอบนั่นตายไปนรก นั่นแหละ ด้วยอานิสงส์ที่เคยบวชพระก็เลยเกิดมากลายเป็นพระสีเหลืองไอ้ปลาสีเหลืองพระป่าทอง เดี๋ยวนี้ก็ยังใหม่แน่นรกด้วย <laughs> สิไปโพอีกเทื่อนึงอยู่พุ่นสมัยของพระศรีอริยะ สิไปโพอีกเทื่อนึงอยู่พุ่นเด้ธรรมดาบ่เจ้าโพนั่นบ่แม่นไป สิไปเป็นอรหันต์ยังยืนลงอีกบักโดนพูนไปหาสมัยของพระพุทธเจ้าองค์อื่นอยู่ในกัปอื่นมันได้บัด ยาวนานเป็นอสงไขย เพิ่นนี่สิตกนรกอยู่เป็นอสงไขยกบิน เอิ้นว่ากบินภิกษุ หลังจากนี้ไปนี่ จากพุทธเจ้าโคดมเฮาเอาอีกล้านกว่าปีคนยังอยู่ในนรกอยู่นี่ล้านกว่าปีเอา หลังจากว่าสิ้นภัททกัปนี่ไฟไหม้โลกเมื่อไฟไหม้โลกแล้วตอนนั้น โลกดับ คือบ่มีโลกบ่มีหยังพวกอยู่ในนรกก็อยู่ซั่นเปรตก็เปรตอยู่ซั่นผีก็ผีอยู่ซั่น สัตว์เดรัจฉานบ่มีเพราะว่าท่านได้มี มันจะต้องกันตั้งกัปใหม่เป็นอคัญญะใหม่ซะก่อน วิวัฒนาการของโลกอันใหม่เกิดขึ้นซะก่อน จังเกิดสารมันทกัปขึ้นบัดนี้ ช่วงนั้นบ่แม่นธรรมดาที่ช่วงนี้ ให้คิดว่าพวกอยู่ในนรกก็อยู่จังซั่นมันเป็นของมันเองเปรตก็เปรตอยู่จังซั่น บ่ช่วงสุญญกัปเอิ้นว่าสุญญกัปในระหว่าง สารมันทกัป กับภัทรกัปสิฮอดกันช่วงนั้นเอิ้นว่าสุญญกัปคำว่าสุญญะคือบ่มีอิหยังเลยบ่มีความดีเกิดขึ้นเลยเอิ้นว่าศูนย์ แล้วก็โลกมาตั้งใหม่ซะก่อน พวกใดสิเป็น เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเนี่ยเขาก็คอยจุติไปก็มา เข้าสู่มากินงวนดินเป็นแบบเก่านี่แต่ละกัปสิเป็นจั่งซี้ตลอด ของภัทรกัปก็คือกันก็เริ่มต้นมาแต่สมัยของพระกกุสันโธแล้วมาสิ้นสุดของพระสิริยะ ต่อไปก็พระนารทะขึ้นไปบัดนี้ ก็สิไปสิ้นสุดของพุทธพระสุมังคละ10พระพุทธเจ้าเลื่อนว่าสาระแปลว่ามีประโยชน์ แปลว่ามีความหมายมากคำว่าสาระ เลื่อนว่าสาระเพราะมีพระพุทธเจ้า10องค์เกิดขึ้น หลายที่สุด ก็คือสารมันทกัปนั่นเอง พุทธเจ้าเกิดต่อเนื่องนะ คำว่าต่อเนื่องก็บ่แม่น ผู้นี้ตายผู้นี้เกิดเด้ พอแห้งอยู่เด้ ห่างกันเป็นพุทธันดรพุทธันดรออกไป ห่างกัน บ่แม่นธรรมดา นั่นแหละจังว่าถ้าผู้ใดพลาดแล้วก็ จะอยู่ในหันแหละ <laughs> จะพลาดเด้อพญาเขียว <laughs> หึงหึงก็นี่ <laughs> ห้ามพลาด ต้องจิตใจต้องจับภาพพระไว้ให้ดี จับภาพพระให้ได้ สิเฮ็ดอิหยังมาตั้งทางใดก็สร้างขอให้จับภาพพระให้ดี ไปสวรรค์ได้อย่างต่ำๆเอาดาวดึงส์ ต่ำสุด ภาวนาพุทโธต่ำสุดละได้ละดาวดึงส์ ยิ่งเฮาเห็นภาพพร้อมบ่แน่เด้ พวก พรหมขี้เหล้าบ่อึดบ่อยากเด้สิบอกให้ <laughs> พรหมขี้เหล้าก็มีเด้ว่าท่านบอกไปซื่อๆ เรียกว่าพยายามทรงอารมณ์ให้มันดี บอกว่าขยันก็มาขี้คร้านก็มา อดเอาเมื่อยก็มาบ่เมื่อยก็มา มันสิเป็นการทรงอารมณ์สืบต่อเนื่องกันแต่ละมื้อแต่ละมื้อมีความสงบในจักมื้อละชั่วโมง2ชั่วโมงแน่ มื้อหนึ่ง24ชั่วโมงสงบอยู่แค่2ชั่วโมงนี่แหละประมาณนี้แหละ ช่วงนี้แหละช่วงนั่งฟังอยู่บางคนก็บ่สงบเด้ <laughs> ยังคิดฮอดเฮือนฮอดนั่นฮอดนี่อยู่ขนาดอยู่ต่อหน้าจังซี่นั่นล่ะ บ่แม่นของเล่นปานใด จังว่าขี้เกียจกระทำขยันกระทำจังว่า เมื่อยก็หังมาล่ะ ไอ้ตัวเมื่อยนั่นแหละตัวที่เฮ็ดให้เฮาได้เร็ว มันสิทอดอะไรมันเมื่อยมันล้าร่างกาย บางที่คิดไปคิดมาแล้ว ผู้ใดหากินไปก็แค่นั้นแหละ เห็นความเป็นอนิจจังเกิดขึ้น บ่มีหยังดอกสุดท้ายก็ตายแม่งเบิดนี่เห็นความเป็นอนัตตาเกิดขึ้นในขณะเดียวนั้น สงบสูงสุดแล้วเด้นั่นน่ะแต่เฮาบ่เข้าใจซื่อๆเฮาคิดว่านิพพานต้องเป็นจังซั่นจังซี่หรือว่าต้องสูงสุดต้องบ่อยากหยังเลยมันบ่แม่นเด้ หมายความว่าบ่อยากกินข้าวกินน้ำเลยนั่นมันบ่ได้เป็นจังซั่นเด้บ่ร้อนบ่หนาวเลยบ่แม่นเด้ จิตเขาบ่ติดในความมีในความเป็น ท่าน มันของยากดอก มันยากนำเฮาอัน บ่ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลไว้ คำว่าทรงอารมณ์อันเป็นกุศลก็คือเอาจิตคิดแต่สิ่งที่มันดีมันบ่เบียดเบียนไว้ อยากสร้างวัดอยากภาวนาอยากสวดมนต์ นั่นเอิ้นทรงอารมณ์อันเป็นกุศล ส่วนมากที่อยู่ในบ้านเฮามันมีแต่ส่วนกันบอกแนวอื่นนั่นแหล้วเนาะ ตึกแหบางหัน หาปลาสูบปลาบ่เฮา เนี่ยยามนี่ยามสูบปลา <laughs> แต่จังซั่น ปลูกนั่นปลูกนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ย บ่ได้คิดว่าสิระงับดับความอยากเลยเด้นะมีแต่แนวสิอยาก แต่มาจังซี่ไคแน่มันก็ตัดทอนลงหลายเติบ ตัดทอนลง ได้คิดว่าสิ่งที่เฮาคิดไปบ่ได้สูญหายเด้ มันทับไว้ทับไว้นอกจากว่าเฮาคิดเรื่องบุญทับ บุญกับบาปมันคนละกระเป๋ากันเด้อแต่เป็นโอ่งน้ำกับคนละโอ่งกัน ตอนนี้โอ่งบาปมันเต็มอยู่แล้วแหละแต่ว่าโอ่งบุญสิขอมือเดียวเท่านั้นละมั้ง <laughs> บัดนี้เฮาก็เฮ็ด เฮาทำบุญหนีบาปได้ ทำบุญหลายขึ้นหลายขึ้นบาปมันตามบ่ทันเฮา เมื่อบาปมันตามบ่ทันแล้วไปบรรลุพระโสดาบันพึดขาดกันเลยเด้อันบาปเก่าๆเฮ็ดหยังไว้ชั่วซ้ำขนาดใดก็สร้างบ่ได้รับเลย สิบ่ได้รับผลกรรมตัวนั้น ที่เฮาเฮ็ดมา แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าไปด่าพ่อด่าแม่ตีพ่อตีแม่เท่านั้นล่ะ นี่บ่ได้คือเป็นอนันตริยกรรม ถ้าสิไปฆ่าพระพุทธเจ้าบ่ได้ฆ่าแล้วล่ะเพิ่นบ่มีร่างกายแล้ว ย้านตั้งแต่ไปบิดเบือนธรรมวินัยเพิ่นเท่านั้นแหละสิ่งใดเพิ่นบ่บอกก็อย่าว่า หรือว่าไปยุยงพระให้ผิดกันตัวนี้ละน่ากลัวที่สุดเพราะว่ามันมีอยู่กับพวกเฮา เอาความนั้นวัดนั้นไปเว้าซ้อวัดนั้นก็มีนี่ก็เป็นพระผิดกัน หรือว่าพระภิกษุอยู่นำกันในวัดเดียวกันนั่นแหละผู้นี้ไปสอบว่าผู้นั้นว่าจังซั่นว่าจังซี่เอาไปมาผิดกันอีหลีเด้ เรื่องมันมีอยู่ ตัวนี้ควรระวัง เฮาก็เฮ็ดไปแต่เฮานั่นแหละ ยายเตี้ยโอ้แม่นยายราตรี มิดจัดเลยว่าตาเทียน่ะ <laughs> ก็สิหาแนวมาซอยพวกเจ้าอยู่เรื่อยๆอยู่ดอก บางทีก็ให้อยู่มุมมืดเดี๋ยวให้ไปเพ่งแสงสว่างอยู่มุมมืดเอา <laughs> ว่าสิหามุมใดที่ว่าให้มันหันหน้าไป มันจังสิมีแนวร่วมเร็ว เกินว่าให้ใจพวกเจ้าไปเกาะมังหันไว้บ่ให้มันฟุ้งไปน้ำไห้น้ำหน้านะความคิดนั่นแหละฟุ้งเลย ให้มันพยายามว่าสิเกิดหยังขึ้นในอันนี้นอน <laughs> มันสิร่วมอยู่ในหัน เฮ็ดไปเฮ็ดมามันเป็นของมันดอก หาวิธีให้อยู่ คิดค้นไปเรื่อยๆล่ะอันนั้นใดนอมาซอยพวกนี้ <laughs> เพราะว่าพวกเจ้าก็เพียรมาข้อยก็เพียรหาให้หาวิธีที่ว่าสิมันสิง่ายสำหรับพวกเจ้าคือกัน ถ้าผู้ใดขี้คร้านก็บ่ได้สนคือกันนั่นล่ะว่า สร้างได้ข้อยบ่ได้งึด <laughs> หลับง่ายๆเด้ มันคือยานอนหลับเนาะ การนั่นฟังเทศน์นี่ อ่านหนังสือธรรมะเอาพ่อหนาแล้วหลับโลดฟัง <laughs> ฟังอันนี้ก็คือกันมันสิกล่อมเข้ากล่อมเข้าเนาะ มันบ่มีแนวคิดใจมันรวมได้นั่นจะคิดว่ามันหลับเด้ โดยเฮาว่าหลับอยู่ ถ้าบ่ได้ฌานที่สองบ่หลับดอกสิบอกให้ ฌานสองคนได้หลับนั่งหลับได้ถือว่าดีจักว่า หากว่าแม่นนอนหลับเด้ <laughs> นอนหลับได้ก็อีกอย่างหนึ่งถ้านอนภาวนาหลับไปสังเกตการบ่ฝัน บ่ฝันหนึ่ง เนี่ยถึงสิเป็นได้ปฏิภาคนิมิตจังสิชัดเจนจำใสจำได้ทั้งหมด การนอนได้นิมิตนี่มักนอนได้นิมิตเนาะ แต่ว่าเข้าใจว่าเรื่องกูฝันให้ <laughs> เอาสมาทานซะมันสินอน จังนอน